สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยนะครับผม อ้าว เช้าวันนี้มาเจอกันกับวันที่ 15 เดือนกรกฎาคม 2568 นะครับ อยู่วัดคือเก่านะครับ มาหาหลวงปู่คือเก่านะครับผม ตอนนี้จัดการเรียบร้อยนะครับ เนี่ย <laughs> จัดการเปลี่ยนหยังต่างๆ เปลี่ยนผ้าเก่าหยังต่างๆ ของเก่าออก แล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ นอนสบายเพิ่นนะครับ ให้ฉันยาก่อนอาหารหยังเรียบร้อย รอแต่ฉันเช้านะครับผม ส่วนพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ก็สิมากินกาแฟ <laughs> มื้อนี้มาแต่เช้านะครับผม ตื่นสายมื้อนี้ ตื่นขึ้นมาก็ อ้อ เหลืออีก 2-3 นาทีก็ 6 โมง ก็เลยนุ่งแต่โส่งมาเลย เอาถือกาแฟมากินกับหลวงปู่นะครับ อาจจะอาบน้ำอาบท่าก่อนค่อยออกมาก็ มันรู้สึกว่ามันจะสายเนาะ แม่ออกแม่ตนมา จัดการเปลี่ยนแพมพอกแพมเพิร์สจั่งซี้ มันก็จะบ่น่าเบิ่ง เอามาเคลียร์หลวงปู่ก่อน มากินกาแฟกันนะครับ เสียงระฆังอยู่ศาลาก็แสดงว่าแม่ออกนะครับ พ่อออกแม่ออกอยู่เทิงศาลา จัดแต่งสำรับกับข้าวเรียบร้อยนะครับ เป็นสัญญาณเรียกให้พระคุณเจ้าเนาะครับ ให้พระคุณเจ้าขึ้นไปที่ศาลาโรงฉันนะครับ เพื่อรับฉันอาหารเช้าเนาะ <coughs> ก็คุยกันอยู่นี่ละนะครับ เดี๋ยวผมได้ชงกาแฟแล้วก็เลยถือโอกาสว่า ดื่มกาแฟจักคำก่อน แล้วก็จะไปเอาพาข้าวนะครับ เดี๋ยวไปเอาพาข้าวก่อนครับ
เก้าอี้ไปตั้งกัน เก้าอี้ไปตั้งวะ
เดี๋ยวผมจะตั้งถึงโต๊ะเลย เห็นนะครับ มีอีกบ่อาทิตย์
มี มี น้อยก็
อ๋อ ตามมาอยู่เนาะ
เออ นั่น
อ๋อ พอดีอัน มาครบๆ แล้วจั่งค่อยสิเอาหลวงปู่ลุกนั่ง
ต้มจืดทั้งนั้นเอาใส่หม้อพุ่นละมาให้
ปาดโธ่ บ่ต้องเอามาหลายก็ได้ดอก เอาพอแพงแบ่งมาแหน่ว่า ฉันได้ <coughs> เพราะเป็นพิธีนะครับผม ก็คือหลวงปู่เพิ่น ฉันบ่ได้หลายดอก แต่ว่าก็คือพ่อออกแม่ออกเพิ่นมาวัดแล้วนะครับ เพิ่นมาวัดแล้ว ก็คือ ขอแต่ว่าได้ย่อใส่พาข้าว ย่อใส่พาถาดให้
ปู่ฉันหลายๆ เด้อปู่เด้อ
<laughs> แต่แข็งแรงแล้วล่ะ <laughs> ใกล้จะแข็งแรงแล้ว ใกล้จะแล่นไป
ก็สิแล่นได้แล้วบ่ อันตักใส่ถ้วยดอก ย่านมันเหี่ย
ครับผม อนุโมทนาสาธุ
เอาดูแลไปที่
ครับ <laughs> ก็มีส่ำนี่แหละครับ ที่คนมาวัดเฮาอีหลี เท่านี้อีหลีที่เพิ่นยกพาข้าวมาส่งนี่แหละเนาะ อาจจะเป็นการย้อนแสงนะ ย้อนแสงก็บ่เห็นชัด ก็มีนี่แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นี่แหละนะครับ ที่มาประจำเกือบทุกมื้อนะครับ เอิ้นว่าได้ว่าทุกมื้อก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามื้อที่ขาดเนี่ยมื้อน้อยเนาะ หลวงปู่ รับตอนนี้เลยบ่ หรือว่าจะรอจักหน่อย เอาโลดเนาะ เอาโลดว่าซั่นนี่ครับ เดี๋ยวหลวงปู่ก็อยู่หั่น เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ไกลๆ เนาะ เพราะ <laughs> ให้ดูนะครับ ก็ให้เบิ่งว่ามัน ผมเฮ็ดจั่งใดแต่ละมื้อ ขั้นตอนแรก <laughs> ก็จะเอาเตียงขึ้นนะครับผม เด้อ หนึ่ง สอง สาม <laughs> พอกัน <laughs> ตัวนี้เป็นโต๊ะพิเศษ โต๊ะพิเศษนะครับ เพราะว่าเตียงมันสูง สูงเกินนะครับ เป็นเตียงที่เขาเจ้าของคนป่วยของผู้อื่นที่เขาเจ้าเอามา ผมจะมาแบ่งข้าว แบ่งข้าวใส่จานของหลวงปู่ เพราะว่ามันแข็ง มันไหนแม่ออกเพิ่นเอามาใส่บาตรนะครับ กับข้าวดีๆ นี่แหละ แต่มันเย็น ใส่บาตรมานำทางนั่นล่ะนะครับ แข็ง หลวงปู่ลาวฉันยาก ก็คือเลยเนาะ มันแข็งแหละ ผมก็จะมาผสมน้ำร้อนนะครับ ผมก็จะมาผสมน้ำร้อน ให้มันมีความอุ่น แล้วก็ให้มันเม็ดมันแตกกันนะครับ ให้เม็ดข้าวมันแตกกัน หลวงปู่ก็เหมือนกับจินตนาการว่าจะได้ฉันข้าวร้อนๆ แต่ว่าบ่แม่นเทจนเสียเด้อครับ ผมจะเทให้มันพอดี แล้วข้าวก่อน ไอนะครับ หลวงปู่กะ สำหรับกับข้าวนะครับ มีข้าวเจ้า แล้วก็มีข้าวเหนียว กับข้าว ผมก็จะเลือกอาหารที่บ่เผ็ดนะครับ มาไว้ใกล้ เป็นอาหารน้ำนะครับ ก็มีทุกอย่าง ของกินกับโยมวัดมีทุกอย่างนะครับผม มันมี คือการที่มาวัดบ่ว่าต้อง เพิ่นบ่ได้เรียกร้องเด้ ว่าเอานั้นมาเด้อ เอานี้มาเด้อ พระคุณเจ้าจะไม่ได้เรียกร้องนะครับ ก็คือผู้ที่มาวัดเนี่ย เพิ่นมีใจใสศรัทธาอยากทำอะไรมา ก็เอามาได้ตามอัตภาพนะครับ อันนี้ต้มจืด ต้มจืดฮ้อนๆ ของยายน้อย ตอนนี้ทางศาลาก็ให้พรนะครับ ให้พรแม่ออก โต๊ะมันน้อยไปหน้อยหนึ่งเนาะปู่ แต่ว่าทำนี่ก็ยื้อเกือบบ่ถึงบ่ได้นี่ ฉันเลย เดี๋ยวจะจัดพวกอัน เป็นหมากไม้นะครับ เป็นผัก อันนี้เป็นประเภทผัก ฉันได้บ่ได้ก็ต้องเอาขึ้นนะครับผม อันนี้เป็นแตง เป็นผัก เป็นของหวานก็ได้ อันใดบ่ได้ก็ต้องเอาขึ้นซะก่อน ถวายเพิ่นให้เบิดนะครับ เพิ่นข้าวเหนียวก็มาเชิญเพิ่นบ่ฉันนะครับ ก็สำหรับการมาก็คือเอามาเพื่อให้มัน เพิ่นมาเฮ็ดบุญแล้วนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นมาวัด เพิ่นมาทำนั่นแล้วก็ต้องร่วมนะครับ ก็เหมือนกับเป็นการส่งพระคุณเจ้าก็เหมือนกับเป็นการเป็นไปรษณีย์นั่นแหละ อุทิศซุมมาวัดก็คือหมายถึงว่า มาทำบุญหาญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยจะไปฮอดไปถึง ก็คือมีพระคุณเจ้าน่ะ คือเป็นสะพาน ถ้ามันยูทูบเบอร์ทุกมื้อนี้ก็เอิ้นว่าเป็นสะพานบุญนะครับ เป็นสะพานบุญที่จะนำสิ่งของที่มาวัดมาจังหัน หรือว่าทำบุญหาญาติให้ได้สำเร็จไปถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะ ในความที่เพิ่นว่านะครับ อันนี้จริงไม่จริงก็อยู่ในดุลพินิจนะครับ แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดแบบนั้น พาว่าแบบนั้นเนาะ พ่อแม่เพิ่นเว้ามาก็เว้านำเพิ่นนะครับ อันนี้ก็รอหลวงปู่ฉัน ฉันแล้วนะครับผม รอหลวงปู่ฉันแล้วผมก็จั่งค่อยจะมาเก็บมาเมี้ยน จัดอิหยังให้เรียบร้อยนะครับ ทานยานะครับ ยาเป็นยาหลังอาหารนะครับ ยาหลังอาหารก็จัดเตรียมให้ จัดกางมุ้งกางหยัง เพราะว่ามันเป็นฤดูนี้มันยุงมันหลาย ที่ <coughs> ย้านที่สุดก็คือยุงลาย <coughs> นะครับ ย้านยุงลาย สำหรับขอบคุณนะครับ คอมเมนต์ ขอบคุณ FC ทุกๆ คนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ <coughs> ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถามว่าจะไปสนใจหยังกับคอมเมนต์หลายแท้นะครับ คือจั่งสนใจกับคอมเมนต์หลายแท้ กะแม่นถูกต้องนะครับผม เพราะว่าเราเป็นคนสาธารณะ เราลงคลิปลงเนี่ย อีกอันหนึ่ง เป็นหยังค่อยเว้าไทย เว้าไทยปนลาว ลาวก็ลาวโลด ไทยก็ไทยโลด บ่ได้ มันเป็นติดนิสัยนะครับผม เป็นสไตล์ของผม ถือว่าเป็นสไตล์ของผมก็แล้วกัน เฮาเป็นคนสาธารณะ เฮาต้องยอมรับนะ ยอมรับคำติชมได้ เพราะว่าคน 100 คนจะมองสิ่งเดียวกันเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับ คือจั่งเนี่ย ยกตัวอย่าง ถ้าผมถามว่านี่คืออะไร บางคนก็สิมองได้คนละอย่างนะครับ จะไม่มอง แต่ว่าการเรียกชื่อ ขอแต่ว่าให้มันเป็นความหมายเดียวกัน นั่นไม่ว่า แต่ว่าคุณอาจจะ บางคนอาจจะเอิ้นแก้ว เอิ้นจอก เอิ้นโจก เอิ้นหยัง อันนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับ ในแต่ละภูมิภาคที่เว้าต่างกันไป แต่เจ้ามองสิ่งนี้อาจจะเห็นเป็นควายตัวหนึ่งจั่งซี้ มันก็เป็นคนที่คิดต่างคนอื่นมากๆ จั่งซี้ มันก็รับไม่ได้นะครับผม มันรับบ่ได้ จุดเนี้ย ลางคนก็คอมเมนต์เอาแต่ม่วน คนที่เคยคอมเมนต์ด่าก็ขอแต่ว่าแคดแลดขึ้นมา บ่มีหยัง บ่มีสิ่งดีในหัวอกหัวใจนะครับ ที่ผมไปเว้าอยู่ข้างหนอง ผมก็อยากจะระบายบ้างนะครับ อยากจะระบายบ้างความรู้สึกอะไร เจ้าบ่มาเป็นข้อย เจ้าบ่รู้จักดอก ผมก็ว่าจั่งซั้นล่ะเนาะ เป็นหยังไปแล้วก็ไปแล้วก็มาเว้าคือสิเมื่อยหลายเนาะ เพราะว่า เอ้า ผมเว้าอยู่ไสว่าผมเมื่อย ผมบ่ได้เมื่อย แล้วบาดเนี้ยยังมีหน้าตา คือจั่งพี่น้องเห็นจั่งซี้ สมควรที่จะบอกผมไหมว่า ดูแลลูกตัวเองดีกว่า ว่าซั่น เอ้า ผมว่าใจเจ้าบ่แม่นคนแล้วนะครับผม ผมมาจั่งซี้ แทนที่จะอนุโมทนาสาธุเด้อ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ เจ้าเฮ็ดได้ก็ได้บุญแก่เจ้า การอานิสงส์ของดูแลพระอาพาธนะครับ ดูแลพระอาพาธ อาพาธก็คือป่วยนั่นแหละ มันมีอานิสงส์นี่ครับ ที่ผมมาเนี่ย ผมก็เพื่อต้องการสร้างสะพานบุญนะครับ เป็นสะพานบุญ ถึงจะมีบ่มีก็แล้วแต่ แต่ว่ามาด้วยใจใสใจบริสุทธิ์ บ่มีผู้ใดจ้าง ผมมานี่บ่ได้รับค่าแรง บ่ได้รับค่าแรง บ่ได้รับรางวัล อามิสสินจ้างไม่มีนะครับ อ๋อ ไปเด้อ ดูแลคนป่วยคนไข้ เดือนละเท่านั้นเท่านี้ บ่มีนะครับ ผมไม่ได้มาเพื่อสิ่งนั้น ในกรณีที่ว่า ผมว่าที่ผมก็เว้าไปที่เพิ่นอาจจะคิวผมนั่นแหละเนาะ ว่ามามันบ่มีผู้มาก็มีอยู่แต่ว่ามาก็มาเยี่ยม คำว่ามาเยี่ยมกับมาดูแลเนี่ยมันต่างกันนะครับผม มาเยี่ยมก็คือมาเป็นจั่งใด อันบ่เจ็บไสปวดไส กินข้าวได้บ่นอนหลับบ่ก็ถามกันไปเป็นเรื่องธรรมดาของคนมาเยี่ยมป่วย มาถามแล้วอยู่ได้พอชั่วโมงบ่ ก็อยู่บ่ได้พอชั่วโมงนะครับก็ไป แล้วเช้าเที่ยงแลงมาบ่บ่เด้ครับ เดือนหนึ่งอาจจะมาจักเทื่อหนึ่ง หรือว่ามาตลอดหนึ่งมาเทื่อเดียว แล้วก็แล้วไปเลยนะครับไม่ใช่คนดูแลไม่เหมือนคนดูแลกะ ที่ดูแลนำกันมีแต่ เจ้าบ่ พระก็มานะครับพระก็มาอยู่เป็น พระลูกวัดมีหลวงพี่เพิ่นก็ มานอนเฝ้าอยู่นี่แล้วละ2 คืนแล้วนะครับ มานอนอยู่เป็นหมู่หลวงปู่นี่2 คืนแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนเพิ่นก็บ่ได้มาก็เลยปรึกษากันว่า ยามคืนต้องมีผู้มาเฝ้าเด้หรือว่ายามเว้นช่วงที่คนมานี่ก็ อันนั้นก็มานั่งเล่นนำเลาแหน่ก็ประมาณนี้ล่ะก็ เพิ่นก็มานะครับ เรียบร้อยกาแฟ <laughs> พร้อมกับหลวงปู่กำลังฉันนะครับผม อันนี้เป็นอุปกรณ์ การแพทย์ <laughs> ตัวนี้เป็นกล่องยานะครับที่ ก็มีบางอย่างอย่างเงี้ยเป็นของ หมอนะครับ อันนี้ผู้ใดซื้อมา ถุงมือนี่ผู้ใดซื้อมานี่ปู่
ครับ
หรือว่าไอ้เป็นไอ้กลุ่ม ประธานชุมชนนะครับที่ว่าวันพระมื้อเข้าพรรษาน่ะ วันอาสาฬหะน่ะ เพิ่นแผ่เงินชาวบ้านนะครับ แผ่เงินชาวบ้านเพิ่นประกาศบอกว่าหลวงปู่ อาพาธนะครับเพิ่นหลวงปู่ป่วยก็ เป็นค่าดูแลรักษาจังซี่เนาะครับเพิ่นก็ ออกเงินกันแล้วก็ไปซื้อแพมเพิร์สซื้อคงจะเป็นพวกนี้แหละนะครับมาไว้ เพราะว่าตอนที่เพิ่นมาส่งผมบ่อยู่ช่วงนั้นมีหลานเพิ่น คือจังซี่ก็ เป็นผมซื้อมานะครับ เป็นเจลล้างมือ เป็นเจลเป็น แอลกอฮอล์น้ำเกลือล้าง อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ล้างแผล นะครับ เป็นพวกยาพวกอหย่างต่างๆเนี่ย ผมเป็นคนที่ซื้อมาถวายหลวงปู่เอิ้นว่ามาถวายในการรักษาเนาะ ถวายการรักษาเพิ่นด้วยทุนทรัพย์ส่วนตัว แล้วมีผู้อื่นก็มาสมทบนำคือกันนะครับ เป็นอาหารพวกนั่นก็มีพวก คือจังพวก ในกลุ่มนี้นะ เป็นจังซี่นะครับ เป็นเนสวิต้า หรือว่าเป็นโจ๊ก เป็นอีหยังจังซี่นะครับ ก็ซื้อมา อันนี้บ่มีผู้บอกดอก บ่มีผู้บอก ปู่ก็บ่ได้บอก แต่ว่าผมก็คือมาด้วยใจจังซี่ล่ะ ก็มีแบรนด์มีหยังอยู่ในตู้เย็น ก็บ่รู้ว่าเป็นของปู่เอาเงินให้เขาเจ้าไปซื้อ หรือว่าเขาเจ้าซื้อมานะครับ เรื่องนั้นไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ บ่แม่นเรื่องนั้นก็คือ มันก็บ่แม่นว่าเฮ็ดตั้งแต่เฮาดอก ก็คนอื่นที่มีใจใสศรัทธา คนที่อยากจะให้อยากจะดูแลก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ สำหรับภารกิจเช้านี้นะครับ ที่มาดูแลพระอาพาธ มาดูแลหลวงปู่นะครับ ก็สำเร็จ ขณะนี้ก็เวลา 8 โมงกับ 16 นาทีนะครับผม หลวงปู่ฉันเรียบร้อยทุกอย่าง เป็นยาอิหยัง เช็ดตนเช็ดโต เปลี่ยนผ้าปูที่นอน เปลี่ยนหยังทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวประมาณ 11 นาฬิกา 30 นาที หรือว่าตอนเที่ยงมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาอีกรอบที่ 3 ก็ประมาณ 17 นาฬิกานะครับ 17 นาฬิกาก็มาดูแลเหมือนเดิมละ ภารกิจเหมือนเดิม อาบน้ำเช็ดตนเช็ดโตอีหยังต่างๆ ให้มันเรียบร้อย แล้วก็อาจจะมีการต้มโจ๊กต้มหยัง แล้วก็ฉันยายามมื้อแลง พระอาพาธเป็นการอนุโลมนะครับ ว่าพระบ่กินข้าวแลงบ่แม่น แต่ว่านี่รับยาต้องให้มีอาหารรองในกระเพาะก่อน เพราะเป็นยาล้างอาหารเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้กันนะครับ เอาบุญมาฝากนำกันสู่ผู้สู่คนนะครับ อนุโมทนาสาธุเอานะครับผม ทำด้วยใจนะครับ ทำด้วยใจไม่มีใครบังคับ มาเว้าสู่ฟังบ่แม่นจ่มนะครับ บ่ได้จ่มบ่ได้เมื่อยนะครับ ทำด้วยใจ ทำได้ทุกๆวัน ถ้าวันไหนที่บ่มีแขก มื้อใดที่บ่มีลูกค้ามา ช่วงไหนที่ว่างเว้นก็จะมาปฏิบัติแบบนี้ ซึ่งผมบ่ได้ปฏิบัติตั้งแต่กับหลวงปู่นี่ เจ้าอาวาสคนก่อนผมก็ปฏิบัติเช่นกันนะครับผม เอา สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ รักต่างวัย ก็คงจะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ